สวัสดีครับนี่อยู่ในช่องเมษานำภูมิ ก็จะมารีวิว LEGO ครับก็ ก็ผมแต่งขึ้นมาเองครับอืมนี่ก็คือรถหน้าหน้ารถนะครับก็นี่ครับ นี่ก็ จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังก็สุดโหดนะครับอืม จืดอืม แล้วมีสายดับเพลิงข้างหลังโหดครับ อืม มีจาน อ่ะ เอาจานมาด้วยนะครับจาน LEGO ก็ ใส่ยากจังเลยวะ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็มีด้าน ไอหัวข้างบนเนี่ยครับ มันจะมีครับ ก็จะมีอันนี้ก็ มารีวิวให้ครบถ้วนกันเลยครับ ก็ ด้านหน้าไม่มีอะไรมากครับก็แค่ขยับได้เฉยๆ ก็ปักธงนะปักธง ธงเห็นปะ นี่คือรูปธง ธง ก็ด้านบนก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่ก็คือคน นายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ครับ นี่ก็ทหารนะครับ มันนั่งตรงนี้ ก็มาดูว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ไม่มากก็มีแบบเนี้ย แบบนี้ชืบชืบ ก็ อย่างนี้ครับ อุ้ย หลุดครับ อ่าอนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งก็ ก็อย่างนี้ครับ ขึ้นไปเป็นอย่างนี้ได้ก็อันนี้ก็งอมาอย่างนี้ครับ จะจะจะต้องหลุดด้วยวะ จะ อนุญาตก่อนแป๊บหนึ่ง อย่างนี้ครับ ดีพอดีไม่ได้มันพอดีไม่มีลูกกระสุนนะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ติดไฟอย่างเดียว ปู้อย่างนี้ครับก็แต่งมาก็ได้ขนาดนี้ แล้วก็คุณคงจะเห็นเพชรของชิม่านะครับ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เจอไปแค่นี้นะครับ